นายอภิรักษ์ศรีกุลวงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์กล่าวในรายการเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมทาง เอ็น บี ที ถึงสถานการณ์น้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ว่าขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละร้อยห้าของความจุอ่าง ซึ่งเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่ความจุอ่างอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ต้องพร่องน้ำในอ่างออก โดยมีการระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้สถานการณ์น้ำที่ท้ายเขื่อนจะคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามส่วนความปลอดภัยของเขื่อนนั้นมีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ โดยพบว่ายังอยู่ในสภาพแข็งแรง ขณะที่กรมชลประทานจะดูในภาพรวมในการระบายน้ำออกจากเขื่อนต่างๆ เช่นเขื่อนเจ้าพระยาต้องระบายน้ำออกที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่เขื่อนพระรามหกระบายน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เหลือจะผันไปที่คลองระพีพัฒน์ คลองพระองค์ชัยยานุชิต และจะสูบน้ำไปเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีด้วย พร้อมยืนยันว่ากรมชลประทานได้วางแผนการระบายน้ำเพื่อไม่ให้กระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คือที่ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ไม่น่าจะเกิดผลกระทบแต่อย่างใด
ทางกรมชลประทานนะครับได้เขาได้พิจารณาแล้วว่ามันจะต้องระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และทางแม่น้ำป่าสักก็ผ่านเขื่อนพระรามหกไม่เกินเจ็ดร้อยก็รวมแล้วก็น่าจะเป็นสัก สามพันสี่ร้อย เพราะว่าใช้เขื่อนพระรามหกเป็นตัวควบคุม ซึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่บางไทรนะครับที่ที่จุดจุดที่จะตรวจสอบปริมาณน้ำที่ไม่เกิดผลกระทบกับกรุงเทพกับปริมณฑลก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที